สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่สำหรับคนราศีสิงห์นะ นี่ก็เป็นคำทำนายดวงชะตาคนราศีสิงห์นะ หลังสงกรานต์ปีนี้ ไปจนถึงสงกรานต์ปีหน้านะ สำหรับคนราศีสิงห์นะฮะ ในช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะ มีการเปลี่ยนแปลงในการดำเนินชีวิตนะฮะ วิถีชีวิต เพราะว่ามฤตยูนะเข้าเรือนการงานหลังจากนี้ แต่ก็ยังไม่เห็นนะฮะการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนเท่าไหร่นะต้องรอ หลังสงกรานต์ไปแล้วนะ อีกข้อหนึ่ง ก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพญาติผู้ใหญ่ ถ้าเกิดเรามีญาติผู้ใหญ่ปู่ย่าตาทวดนะฮะก็อาจจะสุขภาพไม่ดีหลังจากนี้ สำหรับ นะหลังจากนี้นะวันสงกรานต์ สงกรานต์ปีนี้นะวันมหาสงกรานต์ตรงกับวันที่สิบสี่เมษายนสองห้าหกหกนะพระอาทิตย์นะคือเครื่องหมายที่บอกว่าเนี่ยคือปีใหม่ไทยแล้วนะจะยกย้ายจากราศีมีนนะเข้าราศีเมษ พระอาทิตย์เนี่ยจะย้ายเวลา สิบหกนาฬิกาห้านาทีอันนี้โดยประมาณนะฮะ เอ่อพอย้ายเสร็จเนี่ยก็จะถือว่าเป็นวันปีใหม่นะฮะเปลี่ยนนักษัตริย์นะฮะใหม่เปลี่ยนราศีเป็นราศีเมษนะสำหรับคำทำนายของคนราศีสิงห์ คนราศีสิงห์เนี่ยนะฮะตั้งแต่ต้นเดือนมีนาเป็นต้นมาเนี่ยพระเสาร์ยกย้ายเข้ามาเล็ง มาเล็งถ้าเกิดเป็นคนที่ราศีสิงห์โดยตรงอันนี้ราศีนะไม่ใช่ลัคนาเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพค่อนข้างมากนะ เช่นเจ็บป่วยไปด้วยโรคกระดูกเข่าข้อฟันบางคนกระทบถึงหัวใจเต้นผิดจังหวะอันนี้ต้องดูแลสุขภาพให้มากนะฮะเพราะพระเสาร์เล็งอาทิตย์เนี่ย ไปโดนจุดสำคัญเช่นหัวใจนะเส้นเลือดนะกระดูกพวกนี้คือ คือโครงสร้างหลักของร่างกายฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องดูแลสุขภาพในในส่วนนี้ เสร็จแล้วนะฮะด้วยความว่าราหูอยู่ในภพสุภะมาตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่ปีที่แล้วเป็นต้นมาเนี่ยก็มักจะเจอคนพาลคอยนินทาดูถูกมีปัญหามากมีปัญหาแยะ นะก็แล้วแต่พื้นดวงของแต่ละคนด้วยว่าราหูได้ตำแหน่งใหญ่ไหมถ้าได้ตำแหน่งใหญ่ก็เป็นเรื่องใหญ่ถึงจะต้องมีคดีความขึ้นลงขึ้นศาลเลยก็มีแต่ถ้าราหูเป็นตำแหน่งได้ตำแหน่งทั่วๆไปคนนั้นก็จะมีแค่ปัญหาถูกนินทาดูถูกปัญหาแยะต้องทะเลาะกับคนพาลคนรอบข้าง หลีกเลี่ยงการขึ้นลงขึ้นศาลแต่ถ้าจำเป็น ที่จะต้องขึ้นลงขึ้นศาลก็ให้คล้องพระนอนวัดโพปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะขึ้นคอไว้เป็นประจำกายอันนี้ก็จะช่วยบรรเทาโทษนะ ปัญหาอันเกิดจากคนพาลได้นะเพราะพระราหูอยู่ในภพสุภะนะ หลังจากนี้มานะฮะ ไม่ควรร่วมหุ้นนะไม่ควรค้ำประกันไม่ควร อะไรทั้งนั้นในลักษณะที่เป็นผลประโยชน์เพราะอริมาอยู่ในภพตรงกันข้ามนะก็ไม่ควรจะไปทะเลาะอะไรกับใครหรือค้ำประกันใครหรือรับรองใครร่วมหุ้นกับใคร นะฮะทางแก้นะ สำหรับคนราศีสิงห์นะก็คือปลูกต้นไม้นะสีเขียวมรกตนะให้รอบๆตัวนะอยู่รอบๆตัวก็ให้มีสีเขียวให้เยอะๆนะจะลดความกดดันความเครียดได้ นะให้พกหยกสีเขียวสีเขียวมรกตปลูกต้นไม้พวก อ่าพวกต้นไม้ตระกูลที่มีสีเขียวมรกตนี่ช่วยได้นะอันนี้ก็เป็นภาพรวม ส่วนในเรื่องการเงินนะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาเป็นต้นมาเนี่ยนะจนถึง สิบแปด พฤษภารายจ่ายจะกระทันหันมากนะ บางทีก็สีด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องนะเป็นตั้งแต่ปลายเดือนมีนาจนถึง สิบแปด พฤษภา แล้วก็จะมีรายจ่ายที่วิปริต ในคาดคิดว่าจะเกิดขึ้น ก็เกิดขึ้นในช่วงวันที่สี่นะถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคมอีกรอบหนึ่งอันนี้ก็บริหารการเงินดีๆหมายความว่าเตรียมเงินก้อนเอาไว้รับมือด้วยอันนี้ก็จะแก้ปัญหาในเรื่องการเงินได้ คนราศี สิงห์นะในเรื่องการดำเนินชีวิตหลังจากนี้อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะเปลี่ยนรูปแบบการทำงานนะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงถ้าเกิด เอ่อที่ไหนมันไม่รุ่งรูปแบบงาน เปิดร้านค้าในลักษณะนี้มันไม่รุ่งก็ลองปรับเปลี่ยนนะยกย้ายสิ่งของเปลี่ยนแปลงสิ่งของนะเช่นบางคนทำงานประจำนะรู้สึกเบื่องานเหลือเกินก็ลองเปลี่ยนมุมเปลี่ยนโต๊ะปรับเปลี่ยนนะ โต๊ะที่ทำงานเปลี่ยนรูปแบบโต๊ะนะมีต้นไม้สีเขียวๆมาตั้งนี่ก็ช่วยได้ดีมากนะแล้วก็บางคนถ้าเกิดเปิดร้านค้าก็ลองนะฮะถือว่าสงกรานต์ได้ทำความสะอาดบ้านช่องก็ ย้ายสิ่งของปรับเปลี่ยนสิ่งของให้ดูแปลกหูแปลกตาเพื่อต้อนรับดาวมฤตยูเข้าพบการงาน เอ๊ะบางคนถ้าเกิดทำงานที่เกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ตนะต่างประเทศเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์นะฮะคริปโตอยู่แล้วนี่การงานก็จะไปสัมพันธ์กับเรื่องนี้มากเป็นพิเศษนะอาจจะไปเอาใจใส่กับเรื่องนี้มากเป็นพิเศษ บางคนทำงานในลักษณะที่ต้องการโยกย้ายเช่นอยากจะเขียนคำร้องขอย้ายหลังสงกรานต์ไปก็ให้เขียนคำร้องขอย้ายได้นะฮะต้องการเปลี่ยนงานก็ควรจะเป็นหลังสงกรานต์ไปแล้วคือสิบเก้าเมษายนไปแล้วนะแต่ให้คล้องพระนอนวัดโพไปด้วยจะได้ไม่ผิดหวัง นะฮะ บางคนเนี่ยทำงานที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าส่งออกเกี่ยวข้องกับความตายขายประกันแล้วก็จะให้ผลดีมากขึ้นแต่ด้วยความว่า นะฮะพระเสาร์อยู่ภพตรงกันข้ามเนี่ยความอกหักผิดหวังมันก็จะมีสูง ก็ทางแก้ก็นะฮะให้หาหยกสีเขียวมรกตมาพกไว้คล้องพระนอนวัดโพปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะ สำหรับปีนี้นะฮะคนราศีสิงห์ บางคนเนี่ยอยู่ตามต่างจังหวัดนะ ปู่ย่าตาทวดเราจะมีพระหน้าตาประมาณนี้ เราก็นำมาสรงน้ำพระนะฮะในช่วงวันสงกรานต์เป็นสิริมงคล บางคนไม่รู้นะฮะว่าพระรุ่นนี้เนี่ยพุทธาภิเษกดีมากนะ ประวัติความเป็นมานี่ค่อนข้างสำคัญ เกจิอาจารย์ที่พุทธาภิเษกพระรุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นพระ ดีนะที่ทรงคุณค่ามากนะ พุทธาภิเษกกัน มีพระเกจิอาจารย์หนึ่งร้อยแปดรูปนะมีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะหลวงพ่อเตวัดสามงามนะนี่หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะฮะหลวงหลวงพระจันทิมวัดช้างให้นะพระเครื่องพระจันทิมเนี่ยที่เป็นหลวงปู่ทวดนี่แพงมากเลยนะฮะ พระอาจารย์ลีอโศการามนะ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะนี่หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกก็เป็นพระทรงกรรมฐานด้านอสุภกรรมฐานหลวงปู่แหวนสุจินโนเนี่ยเป็นเกจิอาจารย์รุ่นปี สองพันห้าร้อย นี่ก็ถือว่าหนึ่งร้อยแปดรูปนี่มีความเข้มขลังมากบางคนเห็นปู่ย่าตาทวดนำพระแก้วมรกตหน้าตาแบบนี้มาสรงน้ำก็อาจจะไม่เห็นพระพุทธคุณนะเออถือว่าเป็นพระพุทธคุณบางคนนะฮะรู้สึกว่า ไม่เป็นสิริมงคลก็เอาน้ำสงพระแก้วมรกตนี้นะฮะมาลดอาบนะเป็นสิริมงคลนี่ก็คนเกิดราศีสิงห์ก็ลองทำดูนะเอาน้ำที่สงพระแก้วมรกตนี้ นะอาราธนาอาบน้ำซะหน่อยนะเออลดน้ำซะหน่อยก็ดีเหมือนกันเพราะว่าถือว่าเป็นพระเครื่องหรือเป็นพระพุทธรูปที่ปลุกเสกโดยพระเกจิอาจารย์เพื่ออำนาจนะฮะอิทธิฤทธิ์บุญญารมีบารมีฌานสมาบัตินะฮะของพระเกจิอาจารย์นั้นจะสถิตอยู่ใน วัตถุมงคลนี้ก็อาจจะใช้ฤทธิ์อันเกิดจากฌานสมาบัตินั่นนะชำระสิ่งชั่วร้ายนะไม่ได้เป็นลักษณะไสยศาสตร์นะเป็นฤทธิ์อันเกิดแต่องค์ฌานเกิดจากสมาธิเป็นเขาเรียกว่าฤทธิ์อันเกิดแต่สมาธิก็เอามาปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้นี่ใครมีพระดีเลยนะบางคนไม่เห็นคุณค่านะเห็นว่าเป็นแก้วไม่รู้ว่าปลุกเสกมายังไงนี่อันนี้คือประวัติความเป็นมาก็สวัสดีปีใหม่อันนี้เป็นคลิปในวันมหาสงกรานต์นะฮะฉลองมหาสงกรานต์ก็ขอให้ชีวิตผ่านพ้น ทุกข์นะผลผ่านพ้นวิกฤตต่างๆไปได้นะก็อย่าลืมไปหาหยกสีเขียวๆนะไปหา ต้นไม้เขียวๆไปหาพระนอนวัดโพด้านหลังปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นเหรียญนะฮะเท่ากับเหรียญสิบนะก็เอามาคล้องคอนะก็ฝากไว้สำหรับคลิป สวัสดีปีใหม่ด้วยกับทุกคนนะ